ขนาดเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี แม่ๆทุกคนนะครับผม
โอกาสดีเนาะโอกาสดีเลยที่มาเจอแอดก้าอยู่ ที่
ครับผม สำหรับ
YouTube หลายๆช่อง
โอ้ เห็นแล้วก็แทบตกใจคือกัน <laughs> เอ่อสำหรับที่ผมฝันก็ฝันต่องวดครับ ก็คือหวยออกฝันเลยครับบ่ต้อง บ่ต้องแปลโดนนะครับบ่ต้องท่าโดน
ครับ
ก็ก็จะมีนอกจาก ตัวเลขก็จะมีมีย้ำโค้งสุดท้ายเท่านั้นแต่ก็จะมีแค่ชุดเดียว
ครับ
ครับที่ฝัน ฝันก็ตีง่ายง่าย
ดีง่าย
ครับตีง่ายดี
ตีง่ายบ่
เล็กน้อยก็ตีได้ครับ
นั่นน่ะ
ฝันว่าจังใดเนาะครับ
<laughs> ตีง่ายครับ ในในความฝันนะผมฝันว่าได้ไป เหมือนไปเที่ยว แต่ได้ไปหมองเหมือง มันเป็นกองดินกองหิน เป็นเหมืองพวกที่ว่าเพิ่นไปขุดไอ้ อิหยังก็เป็นพวกพลอยพวกอิหยังนะ
อืม
ผมก็เลยไป ไปขุดนำเขาเจ้า ขุดแล้วไปเห็นก้อนหินประมาณนี้ล่ะ ก้อน ก็ใหญ่เติบอยู่ซ้ำ ก็เลยเอาหาไม้หาเหล็กไปกระเทาะมัน
อืม
เทาะเทาะเทาะออก มันก็เลยแตก
ครับ
แตกด้านในเนี่ยมันเป็นเตา เตาฟอสซิล
เตาฟอสซิล
ครับ ตอนนี้มันก็บ่แปลกอยู่บานี้ ได้เตาออกมาเอาออกจากหินปุ๊บ จับถอดออก
อืม
จับถอดถอดถอดออกเป็นชิ้นแต่ถอดออกแล้วมันเป็นงูทองคำ
ครับ อ่ะ
บานี้ผมก็เลยบ่คักใจในฝันก็จับงูนะมาประกอบใส่กัน
อืม
มันก็เป็นเตา
เป็นเตาขึ้น
อ่าจับถอดออก จับใส่ก็เป็นเตาเออจับถอดออกเป็นงู จับใส่เป็นเต่าครับ
อ่า ก็เป็นเตา
แต่เต่ามันมี มีขาหนึ่งกับหัวหนึ่ง
มีขา
ครับ
ข้างเดียว
ขาข้างเดียว
หัว
กับหัวหนึ่ง ครับ
เอาละ
ก็ได้ได้ ผมก็ได้เจ็บเจ็บไอ้ที่ว่าชิ้นส่วนที่ว่าเป็นเป็นงูทองคำนะ
ครับ
เก็บใส่ในในถุง ก็เลยปั่นกลับบ้าน
อืม
ปั่นไปไปถึงโรงเรียน ก็เลยเอะใจ กลับไปเอาอีกก่อนในความในความฝันน่ะมันอยากได้อีก อยากได้มัน
อยากได้อีก
อยากได้มันครบโตเต่า
อืม
ก็เลย กลับไปเอา
ครับ
กลับไปหา หาจังใดก็บ่เห็นเทิงศูนย์ให้เจ้าของ
อืม
เทิงศูนย์ให้เจ้าของว่าหาจังใดก็บ่เห็นก็คือ มันก็น่าจะอยู่นำกันมันว่าเพราะว่ามันมีแค่มันมีเครื่องหนึ่ง
อ่า กลับไปมันหาย
ครับ แม่นครับ ก็เลยว่าสิกลับไปเอากลับไปแล้วมันบ่ได้
ไม่ได้
ครับเทิงศูนย์
มาหายเครื่องเดียว
แม่นครับ เพิ่นให้แค่ แค่นี่ล่ะหัวแล้วก็หนึ่งขา
หนึ่งหัวกับหนึ่งขาอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้
ครับหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งบ่ได้ครับแต่กะที่แปลออกก็คือ
อันนี้
เตาถอดออกเป็น
เป็นงู
เป็นงู ครับนั่นแหละเต่าก็จิ แปลว่าจั่งใดครับเต่าเต่าก็น้ำสี่เนาะสี่ขาแต่ได้ขาเดียว
เตาเตาซิตี้ซีติ
<laughs> ครับเต่าผมตีสี่
เก้าเป็นสี่กับเจ็ด
สี่ว่า
สี่กับเจ็ด
แต่แต่งูนี่เป็นเจ็ดเลยครับ
อืม
งูเป็นเจ็ด
ครับงูเป็นเจ็ด
เป็นสี่เจ็ด
ครับสี่เจ็ด
แล้วก็เอาหนึ่งมาใส่ติ
เอ้ยหนึ่งนี่ผมว่าแปลได้ผมแปลตอนแรกนี่ก็คือไปได้ผมน่ะได้ ผมเป็นหก ได้งู เพราะว่างูมันถอดออก ผมผมมั่นใจอยู่กับงูไงครับเพราะว่างูมันตีง่ายกว่าเต่าเพราะว่าเต่ามันมีเครื่องเดียว ครับ เต่านี่ถ้าถ้าตีหัวเพิ่นก็จะเป็นหัวหาหัวหก
ครับ
แต่ผมก็เลยตีใส่เจ้าของเจ้าของเป็นหก
อืม
ครับ ก็เลยเอาเป็นศูนย์ทั้งศูนย์พร้อมว่ามันได้บ่หมดมันได้บ่หมดโต
ได้หมด
ครับ
ศูนย์
ก็ศูนย์เลยเอาศูนย์หกเจ็ดครับ
เอาศูนย์
ศูนย์หกเจ็ดแล้วก็สองตัวนี้คือเจ็ดสี่
สองตัวเจ็ดสี่
ครับบัดนี้ ผมไปซื้อไว้ ซื้อไว้แล้วบัดนี้ ฝันว่าผมจับคนนะจับคนนะเอาหัวทุบลงราง จับแขนจับขาน่ะจับหัวเขาทุบลงราง ทุบจนว่าหัวหัวแบะเลย
โอแบะ
ผมก็เลยว่าหกนั่นแหละอยู่แล้วล่ะ <laughs> อยู่แล้ว อยู่คักแล้ว
ว่าว่ามีหกหกในซียูครับ
แม่นะเพราะหัวมันอยู่ด้านล่างเนาะ
อ่า
หัวอยู่ล่างผมก็ว่าหกละอยู่แล้วผมก็เลยว่าอย่างเงี้ย
ไม่ต้องปีนเป็นเก้าเนาะ
บ่ปีนแล้วเพราะว่าเอาหัว
ทุบ
ทุบลงล่างเลย
จับจับทุบลงเลย
ครับ แม่นครับ อยู่ครับเทั้งเทั้งแม่เพิ่นกับฝันว่าผมได้เฮ็ดไอ้ผัด
พิมพ์แน่นอน
ผัดเส้นผัดเส้นเลี้ยงคนหลายหลายเพิ่นว่าเต็มบ้านเลย
ทางตรง
ครับ ผัดไทย
ผัดไทย
ครับผัดไทยเป็นกระทะกระทะบักใหญ่เลยครับผัดเลี้ยงคนคนก็ต่อแถวกินพากันกิน
อืม
สงสัยสิถึกเลข
สงสัยสิได้เลข
แม่นครับสงสัยสิถึกเลข
ชุดใหญ่ติ
บัดนี้มาเห็นน้ำพี่บ่าวแล้วโอ้ยสิไปซื้ออีก
<laughs>
พี่บ่าวหาพันแดดกาก็สิเอาจัก
เท่าไรล่ะ
สองสามพันอยู่ครับ
อย่าอย่าเอาหน่อยก็เพิ่นแหมเอาเกทับรถ
ตูนอันนั้นเลยเนาะ
แม่นครับผม
โอ้เนาะ
ไฟอวยเด้อ
ดีใจแต่ผู้ใดก่อนนั่นแล้วได้ไปซื้อไว้แล้ว
ดีใจแต่ผู้ใดก่อนแล้วเนาะตัวเดียวกันกับของ
ครับ
พี่บ่าวใต้เลยนี่
แม่นครับผม
ว้าแต่พี่
จับมือรวยน้ำกันเลย
อืมจับมือเลย
ขยับมาเธอละน้อยค่ะ แอดกะนะคะ
เอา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 
ได้ยินแต่เสียงเนาะ
นี้หน่อย
แอดการ์ถึงว่าขอขอจับมือจักหน่อยแน่ว่ะ ขอ
จับมือ
พี่บ่าว
พี่บ่าวพี่บ่าวอยู่ไหนเนาะพี่บ่าวศูนย์หกเนาะ
พี่บ่าวพี่บ่าวเลี้ยงทุเรียน แอดการ์จะเลี้ยงอะไร
โอ้ ตัวเดียวกันเลยเนาะนี่เนาะ
นี่
เลี้ยงผัดหมี่
มาเสียงอ้อยแต่เลี้ยงผัดมี
หาเรียกพัดมี
พี่บ่าวเพิ่นเอาหาพันผลนี่แอดกา
ครับ
แอดกาเกทับเลย
ถ้าตัวนี้ออกอะเลี้ยงทุเรียนสักตันนะ
ผมก็
บ่ได้เปิดได้สามพันบ่ได้เปิดได้ต้องซ้ำกัน
เออ
เดี๋ยวนางเล่ามัน
แอดการ์ได้ตีจากตำราบ่ครับความฝัน
ก็ส่วนมากก็ตีจาก
หันมาแน่
ตีจากลัทธิเจ้าของครับเพราะว่าขันเป็นงูนี่คือเอาเจ็ดเลยครับ
ครับ
ความเชื่อเนาะ
ครับ งูนี่เจ็ดเต่านี่เป็นสี่แต่แต่มันเต่ามันได้บ่เต็มตัวนะครับ
ครับ
ครับมันสิมีปริศนาอยู่
ครับ
แต่ที่หลักๆก็จับหัวคนถูกลงด้านล่างนี่ก็หกยูแล้ว
อืม
หกยูแล้ว
อ่ะถือว่าฝันดีอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะเรื่องผัดหมีนะครับพี่น้องกระทะใหญ่
กินให้หมดนะครับ
ชัด
กินให้หมด
และอากาศจะมาให้เบิ่งให้ชัดนะครับ ทาง เอฟ ซี บุญธรรมนะครับใจเย็นๆด้วยครับเนี่ย ชัดเจนนะครับ ศูนย์หกเจ็ด นะครับสำหรับแนวทาง สาม ตัวนะครับ สอง ตัวปัญหามาอยู่สี่ชุดด้วยครับแล้วก็มี ศูนย์ หก หก เจ็ด เจ็ด สี่ และ ศูนย์ เจ็ด นะครับ
ขอบคุณ น้องแอดก้า ก้า
ชัดเจนนะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ฝัน
ตัวเลขของแอดก้านะคะ
ปันต้องงวดครับผม
ปัดคือตรงกันคักแท้แอดก้า
เอาปันปันนัดกันไว้ยังวะ
ว่าเฉพาะแอดก้านั่งนั่งยิ้มอยู่เนาะ
บ่นะไปเอิ้นผู้สายป่ามานั่งใกล้ข่อยหลอน
ได้ยินแอดแอดแอดก้าคือคือยิ้มแท้หนะโอ้ยเฉพาะ
เอฟซีนี่คือสิดีใจแล้วซื้อไว้แล้วล่ะเพิ่นว่า
เออนะคะ
พี่บ่าวจะไปเอิ้นผู้สายป่ามานั่ง
โอเค
กับข่อยรถหน้าข่อยนะ
ค่ะ
เออเพิ่นได้เลขตัวเดียวกันข่อยได้ว่า
ค่ะขอบคุณค่ะแอดก้าตัวเลขลงเลย
ก็ดีเนาะ
แต่ความ
เฮาสิบ่ได้ซื้อหลายตัว
หันมาทางอันดีนะเอาอยู่บ่
ได้แล้ว
เคยมีครับผมสามตัว
พี่หมีบ่มีนี่
สามตัวต้นต้นมากนี่สองตัวตรงครับที่ว่าได้สองตัวตรง
แต่ว่า สอง ตัวตรงแอดการมักตัวใด
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่
ครับผมเพราะว่างูกับเต่า
อ๋องูเป็นเจ็ด
ครับ
เต่าเป็นสี่
ครับผม เพราะว่ามือมือที่ฟันกับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
ก็ได้แล้ว
เอฟ ซี เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง
ไอ้กับเจ็ดศูนย์ครับ
ย้ำเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ฝันทีเดียวจบ
ก็รัฐ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ